สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง เจ ทู เอส นะครับอ่า โอเคนะครับอ่าวันนี้ผมก็มีแอปหาเงิน ฟรีมาแนะนำกันเหมือนเดิมนะครับอ่าอันนี้จะเป็นแอป แอปใหม่นะครับอ่าที่จะผมจะมาแนะนำวันนี้ ชื่อแอปชื่อว่าแอปอ่า โพเพนะครับก็ อ่าแอปนี้นะครับจะเป็น แอปทำแบบสอบถามนะครับ ก็ ส่วนน้อยนะครับที่คนไทยจะรู้นะครับว่าแอปนี้มันจะเป็น แอปต่างประเทศนะครับทำแบบสอบถาม นะครับก็ชื่อแอปชื่อว่าแอป โพเพนะครับก็เป็นแอปฟรีอีกหนึ่งแอปนะครับที่ผมจะมาแนะนำกันนะครับอ่า โอเคนะอ่าเดี๋ยวผมจะอ่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ ส่วนอ่าลองสามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ ก็ หลักๆเลยนะครับก็แอปนี้นะครับมามันจะเป็นภาษาอังกฤษ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถ้า ถ้าตอนทำแบบสอบถามนะครับ มันจะเป็น อ่าภาษาไทยนะครับว่ามันจะมีให้ให้เราเลือกว่าเราจะ เลือกภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ ก็โอเคนะครับก็ อ่าพอดาวน์โหลดเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็นะครับก็ให้เรานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็ อาจจะเจอเมนูข้างล่างสามเมนูนะครับ ก็ ถ้าอ่าคนสมัครใหม่นะครับ มันจะมีสี่เมนูครับอ่าเมนูที่สี่ มันจะเป็นเมนูที่ให้เราใส่ รหัสแนะนำของเพื่อนนะเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ ก็ถ้าเราเราใส่รหัสแนะนำของเพื่อนปุ๊บเราก็จะรับไป อ่า ศูนย์จุด สองห้า ดอลลาร์นะครับ ก็ตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณ อ่า เจ็ดถึงแปดบาทนั่นเองนะครับก็อ่าแอปนี้จะจ่ายเป็นเงินดอลลาร์นะครับ ก็ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็อ่าหลักๆเลยนะครับ มันก็จะมีอยู่สามเมนูนะครับ ก็อ่าการทำงานของแอปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็อ่าพอใส่รหัสแนะนำเสร็จปุ๊บนะครับ ก็อ่าออกมาได้เลยและเราก็จะรับไป ศูนย์จุด สอง ดอลลาร์เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อ่าแล้วก็เมนูต่อไปนะครับ ก็ มาดูตรงคำว่านะครับ รูปคนครับอ่ารูปคนที่ยืนกอดคอกัน ที่เขียนว่า invite นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ เมนูนี้นะครับก็ อ่าถ้าเรานะครับอ่าสนใจจะไปแชร์ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ไปอ่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าตรงคัดลอกลิงก์นะครับ ก็เราก็ คัดลอกลิงก์ไปนะครับอ่าจะไปวางใน Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ Messenger หรือว่าจะ ไลน์ ก็ได้เหมือนกันนะครับเราหรือว่าเราจะ คัดลอกลิงก์ไปอ่าลงตามกลุ่มต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็อ่าทิ้งรหัสแนะนำของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่ารหัสแนะนำของเราจะดูตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้ดูนะครับนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรหัสแนะนำของเรานั่นเองนะครับนะครับ ก็อย่าลืมไปทิ้งรหัสแนะนำของเรา อ่าตอนที่เราทิ้งลิงก์อ่าไว้ให้คนอื่นกดด้วยนะครับ ถ้า อ่ามีคนมากดเราก็จะรับไปเลยนะครับ ก็ ศูนย์จุ สองห้า ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแอป PoPay นะครับ ก็ อ่าพอหมดหน้านี้ปุ๊บแล้วก็กดกากบาทไปนะครับ อ่าเรามาดูหน้าที่สามกันบ้างนะครับเป็นหน้าที่เป็น รูปคนอ่ะหน้านี้แล้วก็ ไม่ต้องสนใจมันนะครับอ่าไม่มีอะไรมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดู หน้าถอนเงินกันเลยนะอ่ะก็เป็นหน้าแรกเลยนะครับนี่ หน้านี้เลยอ่าแอปนี้นะครับ ก็ถอนเงินเข้า PayPal นะครับ ก็อ่า ถอนนะครับ สูงสุดอยู่ที่สิบดอลลาร์นะครับ ก็ ต่ำสุดอยู่ที่ห้าดอลลาร์นะครับ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่ ศูนย์จุด หกศูนย์ ดอลลาร์เองก็ถอนเข้า PayPal อ่าวิธีถอนนะครับก็ให้เรานะครับอ่าใส่อีเมล PayPal ลงไปในช่องว่างๆตรงนี้นะครับ ก็ ถ้าเราจะถอนจริงเราก็ต้องใส่อีเมลก่อนให้เรียบร้อยนะครับและหลังจากนั้นเราก็เราก็ กดถอนได้เลยนะครับอ่าแอปนี้ก็จะเป็นแอป ต่างประเทศนั่นเองนะก็จะมีส่วนมากจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ยกเว้นตอน เราทำแบบสอบถามนะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะ เอาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่าหน้านี้ก็จะเป็นหน้าการถอนเงินนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองสามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ ก็อ่าแบบสอบถามนะครับ มันจะมีมาทุกวันนะครับอ่าแบบสอบถามอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะวงไว้ให้ดูนะครับ ก็อ่าถ้าเรากดตรงคำว่า start เลยเราก็จะอ่าทำแบบสอบถามทันทีเลยนะครับ ก็อ่ามันจะมาแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ แบบสอบถามถ้าเราทำเสร็จปุ๊บ อ่าเราก็จะรับไป ศูนย์จุด สองห้า ดอลลาร์นั่นเองก็เก็บสะสมไว้อ่าเป็นเงินอ่าดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็อ่าแอปนี้ก็เป็นแอปใหม่นะครับ ที่ผมจะมาแนะนำกัน แล้วก็เป็นแอปฟรีด้วยนะครับ ก็อ่าใครสนใจก็ลองสามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ ไม่เสียหายเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของผมไว้ใต้คลิปนะครับอ่า วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปในส่วนของวันนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ